สวัสดีค่ะโค้ชออน พี่เสาขอขอบคุณโค้ชออนและ โค้ชต้นวรุษทองตราค่ะ ขอขอบคุณตัวเอง ขอขอบคุณสมอง ที่เก่ง ขอบคุณดวงตาทั้งสองข้าง ที่ได้มองเห็น ขอบคุณใบหน้า ที่สวย ขอบคุณจมูกที่มีลมหายใจ ขอบคุณปาก ที่ได้พูด ขอบคุณดวงตาที่ได้มองเห็น ขอบคุณใบหูที่ได้รับรู้ค่ะ ขอบคุณคอ ขอบคุณหัวใจ ที่มีใจสู้ ขอบคุณสองมือที่ได้โอบกอดคนที่รัก ขอบคุณขาทั้งสองข้าง ที่ได้เดิน ขอบคุณลมหายใจ ที่ได้มีลมหายใจ และขอขอบคุณ โค้ชครูทุกท่าน ที่ได้สั่งสอนขอบคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ขอบคุณลูกหลาน ขอบคุณห้องเรียนรู้ ขอบคุณห้องเป้าหมาย ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ